วันนี้ลูกสาวอยากกินขนมไข่นกกระทาทอดอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ทำให้ชิมแล้วก็ติดใจเมนูนี้ก็ขอมาบ่อยมาก
Mommy, I want to eat a very crispy ball. Please can you make for me?
ได้เลยค่ะลูกคุณแม่จัดให้ วันนี้เราก็มีมันหวานอยู่1หัวนะคะ เป็นมันหวานญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะมาปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะเอามาชั่งดูค่ะว่ามัน1หัวนี้ได้ปริมาณ 148 กรัมค่ะทุกคน บีก็จะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งให้สุก ก็จะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ประมาณ 15 นาทีค่ะ ก็จะสุกแล้วนะคะ หลังจากที่รอมันเราก็จะมาเตรียมแป้งค่ะทุกคน แป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งข้าวเจ้า นี่คือช้อนตวงที่บีใช้ตวงนะคะ เป็นเบเกอรี่ช้อนตวงค่ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่ผงฟูไปครึ่งนึงของเศษ1/8ของช้อนตวงนะคะ แล้วก็จะมาเช็คดูว่าโอเคมันสุกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเอามันมายี่ ใส่น้ำตาลไปแค่1ช้อนค่ะ เพราะว่าเด็กกินนะคะ เพราะในมันก็มีความหวานอยู่แล้ว ใส่เกลือไปนิดนึง บีใช้ส้อมนะคะ ทุกคน แล้วแต่ความถนัดค่ะ ทำให้เสร็จแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เตรียมกะทิค่ะ หลังจากที่รอมันให้มันเย็นก่อนนะคะ จะค่อยๆผสมแป้งนะคะ บีจะใช้แป้ง3รอบในการผสมนะคะ ค่อยๆคนแบบนี้แหละค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พอเริ่มสุกแล้วก็ใช้มือนวดนะคะ เมื่อกี้เราชั่งกะทิไป 30 กรัมนะคะ แต่รู้สึกว่ามันไม่พอนะคะ มันจะเป็นแข็งๆ รู้สึกเรามันยังปั้นไม่ได้ก็เลยจะแอบเติมกะทิลงไปอีกนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาปั้นแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ปั้นตามใจชอบไปนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ก็ปั้นปั้นปั้นแบบนี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือมันหวานของเราวันนี้นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ ได้ถ้วยนึงเลยค่ะ เราก็จะปั้นให้เสร็จ แล้วก็จะรอเด็กเลิกโรงเรียนมา แล้วก็จะมาทอดมันกันนะคะทุกคน ขนมไข่นกกระทาดูว่าทำง่ายใช่ไหมทุกคนคะ แต่ว่าจะทอดยังไงให้มันกรวงข้างในนะ คะทุกคนคือเราเอาลงไปแล้วใช่ไหมคะ
Later I go and find for you, okay?
เนี่ยค่ะ ก็จะมีติดกันนิดนึงเนี่ยค่ะ เราต้องใช้กระชอนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ คนคนคนกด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 แบบนี้แหละค่ะ ยี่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  พอเขาลอยตัวขึ้นมาแล้วก็กดกดกด แต่ว่าเวลาการทอดนี่ก็มีทอดรอบนี้เดี๋ยวใช้เวลาไปประมาณ 7 นาทีนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เขาก็จะฟูขึ้นมากลมๆแบบนี้นะคะ ก็กดกดกดไปอย่างเงี้ย เอาตะกอนกดกดกด เอากระช้อนกดแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ย ถ้าเราไม่กดน่ะ เคยทำแล้วนะคะทุกคน แบบว่าทอดลงไปเลย แต่ไม่ได้กดนะคะ ว่าเขาสุกข้างในเขาจะแข็งก็จะไม่กลวง ลองดูวิธีนี้นะคะทุกคน มีลองมาหลายวิธีแล้วเนี่ย กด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 แบบนี้ค่ะ กดกดกด รับรองว่าทอดออกมาแล้วสวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะทุกคน บ่อะ
You're daring us to jump into a pit? No.
เอามามา
What's the plan? What would the Thunder Sisters do?
All right, Thunder Sisters. If we're gonna rescue these men, there's something we're gonna need.
A window?
No.
A catchy chant?
No. Bloodhorn. Thunk your thunk. Smart girl who saved my
I'm Dawn.
No, you are Sister.